มันเป็นความบังเอิญที่วันหนึ่งผมได้มีโอกาสมาบรรยายเรื่องอาหารที่โรงเรียนวนิษานะครับ ทางคุณครูก็เลยบอกว่า ทางโรงเรียนเนี่ยก็เห็นปัญหาของอาหารเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าอยากจะใช้พื้นที่ว่างในโรงเรียนเนี่ยมาทำเป็นแปลงปลูกผักเพื่อนำผักเนี่ย มาเลี้ยงนักเรียนของโรงเรียนนะครับ และผักที่ปลูกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากผลงานของนักเรียนเอง
เพราะว่าผักในตลาดนะครับ เป็นผักที่เขาฉีดยาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ มันปลอดสารจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถ้าเราปลูกกับผักกินเองอะฮะชัวร์สุดครับ และอร่อยที่สุดแล้วครับ
เหมือนกับพี่เขาสอนว่า ถ้าเราไม่เตรียมดินเหมือนกับปลูกผักเราเหมือนกับก็จะโตไม่เต็มที่ครับ
วันนี้ผมก็ได้ใช้จอบครับขุดดินให้เป็นดินร่วนนะครับ
วันนี้หนูมารดน้ำที่สวนค่ะรดน้ำจุลินทรีย์ให้ดินมันชุ่มขึ้นค่ะ
ตอนแรกผมก็ได้ยก ก้อนอิฐที่มันดีๆ เอาไปวางไว้ตรงป่าตะขบอะครับ แล้วก็ได้ขุดดินกับพี่ๆ Greenpeace ครับ
งานนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนอื่น ให้ลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบอาหารของเขานะครับ อยากให้ทุกคนคิดว่า ถ้าอาหารการกินมันไม่ปลอดภัยเนี่ย ในชีวิตเนี่ยมันก็หาความปลอดภัยอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ